ค่ะในสัปดาห์นี้เราก็ยังอยู่กันที่บทเดิมนะคะ ในเรื่องของผู้มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา แต่ว่าในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนในหัวข้อหนึ่งก็คือที่อยู่ของผู้มีเงินได้ หรือว่าแหล่งที่เกิดเงินได้ของเงินได้พึงประเมินใช่ไหมคะ จะมีอยู่ด้วยกัน2แหล่งจำได้ไหมคะ หลักแหล่งเงินได้มีอยู่ด้วยกัน2แหล่ง อันแรกก็คือผู้มีเงินได้พึงประเมินที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย ส่วนอันที่2ก็คือผู้มีเงินได้พึงประเมินที่มิได้อยู่ในประเทศไทย ทีนี้ค่ะ เรามาดูหัวข้อแรก อันนี้ ก็คือผู้มีเงินได้พึงประเมินที่อยู่ในประเทศไทยค่ะ ต้องเป็นผู้อยู่ในประเทศไทยหรือว่าผู้ซึ่งอยู่ในประเทศไทยเนี่ยชั่วระยะเวลาหนึ่งหรือหลายระยะเวลา รวมกันทั้งสิ้นเนี่ยค่ะ ต้องอยู่ให้ถึง 180 วันในปีภาษี จำง่ายๆเลย ต้องอยู่ให้ถึง 180 วันในปีภาษี เราถึงจะถือว่าเป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย ต่อไปค่ะ ปีภาษีในที่นี้หมายถึงอะไร ก็คือปีปฏิทิน เช่น ในปีนี้ใช่ไหมคะ เป็นปี 2564 1 ปีภาษี เราก็จะเริ่มนับตั้งแต่ 1 มกราคม ถึง 31 ธันวาคม ปี 2564 อันนี้ค่ะ เราเรียกว่า 1 ปีภาษีหรือว่าปีปฏิทิน ทีนี้ค่ะ เรามาดูว่าผู้ที่เขามีเงินได้ค่ะนักเรียนที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยหรือว่าเป็นผู้ที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย ทำไมเขาถึงมีหน้าที่ต้องเสียให้กับต้องเสียภาษีให้กับรัฐบาลไทย อันแรกเลยค่ะ เป็นเพราะว่าเขามีหน้าที่งานหรือว่ากิจการที่ทำเนี่ยค่ะ อยู่ในไทย โดยนายจ้างหรือว่าผู้ว่าจ้างเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ในประเทศไทยด้วยก็ได้ หรืออันที่สอง กิจการของนายจ้างของเขาเนี่ยค่ะ กิจการของนายจ้างในประเทศไทย ซึ่งหมายถึงก็คือกิจการในประเทศไทยของนายจ้างในประเทศไทย อย่าสับสนนะ หัวข้อแรกตรงนี้ หน้าที่การงานหรือกิจการที่ทำเนี่ย โดยนายจ้างหรือผู้ว่าจ้างไม่จำเป็นต้องอยู่ในประเทศไทย แต่พอมาหัวข้อที่2ปุ๊บ กิจการของนายจ้างในประเทศไทยเนี่ย ซึ่งหมายความว่ากิจการทั้งหมดของนายจ้างเนี่ยทำไมคะ นายจ้างเนี่ยต้องอยู่ในประเทศไทยด้วย อันนี้ก็เป็นมูลเหตุให้เขาเนี่ยต้องเสียภาษี ต่อไปหัวข้อสุดท้ายหัวข้อที่3ค่ะ ทรัพย์สินที่อยู่ในประเทศไทย ไม่ว่าเงินได้นั้นเนี่ยจะจ่ายในประเทศไทยหรือจ่ายนอกประเทศไทย ถ้าเขามีทรัพย์สินที่อยู่ในประเทศไทยก็ต้องเสียภาษี ทีนี้มาดูตรงนี้นิดหนึ่งค่ะ เขาบอกว่าถ้าผู้อยู่ในประเทศไทยมีเงินได้พึงประเมินเนื่องจาก 1. หน้าที่งานหรือกิจการที่ทำในต่างประเทศ หรือ 2. ทรัพย์สินที่อยู่ในต่างประเทศ ก็ทำไมคะ จะต้องเสียภาษีให้กับรัฐบาลไทย ต่อเมื่อได้นำเงินได้พึงประเมินนั้นเข้ามาในประเทศไทย ดู ตรงนี้จำดีๆนะ มันจะมีอีกกรณีหนึ่งก็คือ หน้าที่งานหรือว่าทรัพย์สินของเขาอยู่ต่างประเทศ ถ้าเขามีหน้าที่งานกับทรัพย์สินที่อยู่ในต่างประเทศ แต่ว่าเขานำเงินได้ที่ได้จาก2ตัวนี้อะค่ะ เข้ามาในไทย เขาก็จะต้องจ่ายเงินภาษีให้กับรัฐบาล ไม่สับสนเนาะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างแรก นายชมพูทำไมคะ เขาเป็นคนไทย ได้รับการแต่งตั้งจากบริษัทต่างประเทศ ให้เป็นผู้จัดการสาขาในประเทศไทย ในตำแหน่งผู้จัดการสาขาดังกล่าวย่อมเป็นอะไรคะ หน้าที่งานที่ทำในประเทศไทย เข้ากับข้อแรกเลย หน้าที่งานที่ทำในประเทศไทย โดยนายจ้างของนายชมพูทำไมคะ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในประเทศไทยก็ได้ เห็นไหม นายจ้างของเขาเนี่ยแต่งตั้งจากบริษัทต่างประเทศ แต่ว่าให้นายชมพูเนี่ยมาเป็นผู้จัดการสาขาในประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นหน้าที่หรือกิจการที่เกิดขึ้นทำในประเทศไทย ถึงแม้ว่านายจ้างเขาเนี่ยค่ะจะอยู่ในต่างประเทศ ต่อไปตัวอย่างที่2 นายจรเป็นคนอังกฤษใช่ไหมคะ เป็นตัวแทนจำหน่ายข้าวโพด เป็นตัวแทนจำหน่ายข้าวโพดในต่างประเทศของบริษัทสมบูรณ์จำกัด เท่ากับบริษัทสมบูรณ์อันนี้อยู่ในประเทศอะไรคะ ประเทศไทย ซึ่งอยู่ในกรุงเทพ นายจรย่อมมีเงินได้เนื่องจากกิจการของนายจ้างในประเทศไทย อันนี้ในกรณีที่นายจรทำไมคะ เป็นคนอังกฤษ แต่ว่ากิจการเนี่ยเกิดจากกิจการของใครคะ นายจ้างของนายจรซึ่งอยู่ในประเทศไทย นายจ้างของนายจรซึ่งอยู่ในประเทศไทย อยู่ในบริษัทสมบูรณ์จำกัดทำไมคะ ให้นายจรเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายข้าวโพดออกไปต่างประเทศ อันนี้มันก็จะเข้าเกณฑ์ในข้อที่2 ก็คืออะไรคะ กิจการนายจ้างในประเทศไทย แต่ต่อไปค่ะดูข้อที่ 3 ตัวอย่างที่ 3 ในปีพ.ศ. 2563 นายแดงเป็นคนไทยใช่ไหมคะ ไปทำงานที่ประเทศบรูไนเป็นเวลา 11 เดือน และได้กลับมาพักผ่อนในประเทศไทยเป็นเวลา 1 เดือน โดยนำเงินได้ทั้งหมดเข้ามาในประเทศไทยด้วย เช่นนี้นายแดงไม่ต้องเสียภาษีให้กับรัฐบาลไทย เพราะว่าอะไรคะ นายแดงอยู่ในประเทศไทยไม่ถึง 180 วันในปีภาษี หลักแหล่งเงินได้แรก เขาพูดถึงผู้ที่มีเงินได้เนี่ยที่อยู่ในประเทศไทยต้องครบ 180 วันในปีภาษีใช่ไหมคะ แต่อันนี้ นายแดง ไปอยู่บรูไน 11 เดือน แล้วก็กลับมาพักผ่อนในไทยเป็นเวลาแค่ 1 เดือนเอง แสดงว่าทำไมคะ ไม่ถึง 180 วัน แม้ว่าเขาจะนำเงินได้ทั้งหมดเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยด้วย แต่ถ้าเขาอยู่ในไทยไม่ถึง 180 วันในปีภาษี เขาก็ไม่ต้องเสียภาษีค่ะ ทีนี้ดูตัวอย่างสุดท้าย ตัวอย่างสุดท้ายใช่ไหมคะ ในปีพ.ศ. 63 เนี่ย นายเหลืองเขาเป็นคนไทยใช่ไหมคะ ไปทำงานในประเทศสิงคโปร์เป็นเวลา 5 เดือน ได้เงินทั้งสิ้น 500,000 บาท และได้เดินทางกลับมาอยู่ประเทศไทยเป็นเวลา 7 เดือน แต่ไม่ได้นำเงินได้เข้ามาในประเทศไทย ถือว่านายเหลืองเป็นผู้ที่อยู่ในประเทศไทยถึง 180 วัน 7 เดือนก็แสดงว่าถึง 180 วันในปีภาษีใช่ไหมคะ แต่ว่านายเหลืองเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีให้กับรัฐบาลไทยเพราะอะไรคะ เขาอยู่ถึง 180 วัน แต่ว่า ไม่ได้นำเงินเข้ามาในประเทศไทยเลย เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ต้องมีหน้าที่เสียภาษีให้กับรัฐบาลไทย แต่ถ้าอย่างข้อ 3 เนี่ยอยู่ไม่ถึง 180 แต่นำเงินได้เข้ามาทำให้เกิดเงินได้ทำให้เกิดรายได้ในประเทศไทย เขาก็ต้องเสียภาษีด้วย ทีนี้มันมีอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือตัวอย่างที่ 5 ค่ะ ตัวอย่างที่ 5 เนี่ย ในปีพ.ศ. 2563 นายรักเกียรติเป็นคนไทยใช่ไหมคะ เดินทางไปชกมวยที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นเวลา 2 เดือน ได้รับเงินจากการชกมวยเป็นเงิน 500,000 บาท แต่ได้นำเงินเข้ามาในประเทศไทยเป็นเงินแค่ทำไมคะ 300,000 บาท ถือว่านายรักเกียรติเนี่ยเป็นผู้ที่อยู่ในประเทศไทย เช่นนี้นายรักเกียรติต้องเสียภาษีให้กับรัฐบาลไทยด้วย ในจำนวนเงินที่เขาเอาเข้ามาก็คือเท่าไหร่คะ 300,000 บาทที่นำเข้ามา นายรักเกียรติอาจจะมีเงินสัก 1 ล้านก็ได้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเขาเข้าในประเทศไทย เขาเอาเงินเข้ามาสัก 500,000 อย่างนี้ นายรักเกียรติก็ทำไมคะ ต้องเสียภาษีด้วย เพราะว่าเขานำเงินเข้ามาในประเทศไทย และนายรักเกียรติเนี่ยค่ะ ก็เป็นคนไทย แล้วก็ไปชกมวยที่ญี่ปุ่น ถึงแม้ว่าเงินที่เขาได้เนี่ย มันจะเป็นเงินที่ได้มาจากต่างประเทศ แต่เมื่อใดที่เขานำเงินอันนั้นเข้ามาเนี่ย มันก็จะทำให้เขาอะค่ะ ต้องเสียภาษีไปในตัวเลย ทีนี้ค่ะ เรามาดูในหัวข้อที่2 หัวข้อที่2เนี่ย เมื่อกี้เราพูดถึงผู้มีเงินได้ที่อยู่ในประเทศไทยถึง 180 วันใช่ไหมคะ ต่อไปอันนี้จะเป็นผู้มีเงินได้ที่มิได้อยู่ในประเทศไทย อันนี้ตรงกันข้ามแล้วนะ ไม่ได้อยู่ในประเทศไทย ก็คือหมายถึงผู้ที่อยู่ในประเทศไทยค่ะ แค่ระยะเวลาหนึ่งหรือหลายระยะเวลารวมทั้งหมดไม่ถึง 180 วันในปีภาษี ผู้ที่มิได้อยู่ในประเทศไทยเนี่ยค่ะ มีหน้าที่ต้องเสียภาษีให้กับรัฐบาลไทย อันเนื่องมาจากอะไรบ้าง เราไปดูกันหัวข้อแรกค่ะ ข้อแรกเนี่ยค่ะ มาจากหน้าที่งานหรือว่ากิจการที่ทำในประเทศไทย หรือ 2 กิจการของนายจ้างในประเทศไทย หรือข้อสุดท้ายค่ะ ทรัพย์สินที่อยู่ในประเทศไทย ไม่ว่าเงินได้นั้นจะจ่ายในประเทศไทยหรือว่าจ่ายนอกประเทศไทยก็ตาม ทีนี้เรามาดูตัวอย่างแรกค่ะ ตัวอย่างแรก ในปีพ.ศ. 2563 นางสาวมาเรียใช่ไหมคะ เป็นคนอเมริกัน เดินทางมาร้องเพลงในประเทศไทยเป็นเวลา 5 วัน ได้เงินค่าจ้างทั้งสิ้น 300,000 บาท เช่นนี้ถือว่านางสาวมาเรียมิได้อยู่ในประเทศไทยใช่ไหมคะ เพราะอยู่ในประเทศไทยถึง 180 วันไหม ไม่ถึง แต่ว่านางสาวมาเรียทำไมเขาต้องเสียให้กับต้องเสียภาษีให้กับรัฐบาลไทยใช่ไหมคะ เพราะว่าเขามีเงินได้พึงประเมินจากหน้าที่หรือว่า งานที่เขาทำอะไรคะ ในประเทศไทย เข้ากับเกณฑ์ข้อที่1 ต่อไปค่ะ ข้อที่2 ตัวอย่างที่2 นายอาทิตย์เป็นคนไทยใช่ไหมคะ ไปประกอบอาชีพในประเทศอังกฤษ แต่มีตึกแถวให้เช่าในกรุงเทพ แล้วก็ได้เงินค่าเช่าเนี่ย 300,000 บาทด้วยนะอันนี้ถือว่านายอาทิตย์ทำไมคะ ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยแล้ว เพราะว่าเขาไปประกอบอาชีพที่ทำไมคะ ต่างประเทศ แต่สิ่งหนึ่งที่เขามีก็คืออะไรคะ ทรัพย์สินอันเนื่องจากอยู่ในประเทศไทย ทรัพย์สินของเขาในที่นี้ก็คือตึกแถวที่เขาให้เช่าในกรุงเทพ ก็เลยทำให้นายอาทิตย์ทำไมคะ ต้องเสียภาษีอันเกิดจากทรัพย์สินที่อยู่ในประเทศไทย ค่ะ ในบท นี้ในเรื่องของผู้มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้ธรรมดา ก็จะมีแค่นี้เนาะ ในสัปดาห์นี้ไม่มีการบ้านนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราเจอกันในบทต่อไปในเรื่องของเงินได้พึงประเมิน โอเคค่ะ